แอบดูเกตนะ เดี๋ยวเกตจะโดนตี ถ้าเดี๋ยวถ้าทำบ้านรกอะ เดี๋ยวดู เออเดี๋ยว
โควิด -19 ค่ะทำยา
เดี๋ยวก่อน หรือของเล่นอะไรไม่รู้
อันนี้นะคะคือหลอดของน้องกัดนะคะ
ตัดหลอดเล่นอีกแล้ว
ทุก อย่างคือของน้องกัดหมดนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้อ้วนมันจะโดนตี
เอามา
อืมไอ้อ้วนไม่พอ ไอ้ผอมด้วย เดี๋ยวจะโดนทั้งคู่เลย
ไม่หนูไม่ได้เล่นด้วยหนูบอกให้
อืม เออ
เจเก็บเก็บเก็บ
น่ะ
หนู
หรืออะไรตัดหลอดทำไม
แล้วเก็บ เจ
ฮะ
กัดเป็นคนตัดไม่เจ
ตัดหลอดทำไม
กัดเป็นคนเนี่ยหนูชอบแบบนี้มากเลยอ่ะ
ใครตัดหลอด
ตอนแรกก็แบบ
คน เนี่ยหนูชอบอ้า
ใครตัดหลอด
ก็ตัด
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่หนูไม่ได้ตัดหนูนั่งระบายสีอยู่
เดี๋ยวจะโดนตีนะเนี่ย
ตอนแรกที่เปิดมามีใครตัดหลอดไม่รู้เมื่อคืนอะ
ก็หนูตัดไปไม่ใช่วันนี้
ไม่ต้องเถียงกัน ตัดทำไม หลอดใช่ของเล่นเหรอ
เจตัด
ฮะ
ใช่
ตัดหลอดทำไม ฮะ
คะแนนที่หล่นมากเลย
มันใช่ของเล่นไหมน่ะ หลอดอะอ้วนไม่ต้องแอบเลย พอมันนั่งเล่นเนียน เล่นอะไรไม่รู้
แม่ แม่ร้องไห้เหรอ
เนี่ย ดูที่เนี่ย เอาขาลงเลย
เออ แม่ร้อง
เล่นอะไรไม่รู้อะทำอะไรกัน
หนูไม่ได้เล่น หนูทำกับบ้านอยู่ค่ะ
ไปทำกันบ้านให้เสร็จเลย เดี๋ยวจะโดนตี
ตีสิไม่ตีหนู
อ้วนทำเนียนแล้วอ้วนทำเนียนแล้ว เล่นอะไรไม่รู้เลอะเทอะไปหมดเลยอ้วน
หนูเก็บ หนูไม่ได้เก็บ
เดี๋ยวจะโดน
หนูเก็บ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาม่าจะตีเด็กดื้ออะ
หนูเล่นแล้วหนูเก็บ ต่อเต่าเหรอ
กันอันนี้กันบ้านกันนะคะ ใช่ค่ะ ไข่ต้มค่ะ เขียนคำว่าไข่ต้มนะคะ โอเค แอบดู หมูอ้วนเขาเอาของเล่นอะไรไม่รู้มาเล่น เดี๋ยวหมูอ้วนจะโดน
เราจะทำ
ยังเลิกลกเลอะเทอะแล้วเนี่ย。